ไปลงบ้านเกิดเราเลย
เอาเลยไงบ้านเกิดเลยไง
ลงบ้านเกิดเลย
โอเค
ก็ทางเครื่องบินผ่านพอดีอ่ะไอ้เหี้ยลงในสัตว์
เอาไม่เอาแบบเมื่อกี้นะหนีไป
Let's fight together.
ไอสัตว์หนีไปคนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นตี้นึงแล้วกูไม่กูกะว่ากูจะฟาร์มแล้วกูจะไปช่วยให้มึงหล่อๆไม่ไอเพลงแหละปาระเบิดพลาดหรือเปล่า
จริงไอ้เหี้ยเพลงอ่ะ ไม่ปาระเบิดติดไม้แล้วเข้ากูด้วยนะระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย โคตรทุเรศ
ผิดพลาดทางเทคนิค
มี
ใช่
ตรงกู
เอามึงไปลงเหี้ยอะไรฝั่งนู้นวะ
เราได้ยึดไงสองฝั่ง เฮ้ยมันขับรถหนี
ขับรถหนีขับรถมาจอดวะ
เหี้ยมันอยู่นี่
ไหน อยู่บ้านนั้นเหรอ
มันเหลือง เหี้ยระเบิด
ไม่มึงดูระเบิดกู เข้าเป้า นี่
เข้าแบบมันบ้างปะ
ไปเพราะมันมีตัวเดียว
ไอ้กูระเบิด ลูกหนึ่ง
เอาไปก่อนปะไม่ต้องปา แม่งดักในห้องน้ำป่ะ มา
ไม่มีเพลง อยู่หลังบ้านเปล่า
ไม่ใช่แม่งปีน
ไม่มี
มันโดนหนีเหรอวะ
ปีนขึ้นหลังคาปะเนี่ย
เออกูว่างั้น
ตีบนหัวบนหลังคาจริงบนหลังคาจริง
เชี่ยเอาไงอะ หลังคาเราเอาไงอะ เอ้ยมันกำไฟใครกำไฟวะ
เพลงเดี๋ยวมันโดนกูนะ
โอ้ยกูโดนมุมเปลี่ยนมุมมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันขึ้นไม่ได้มันติดรั้วไอ้มาร์คตรงเนี้ย
มันอยู่มุมขวาติดนี้เลยเนี่ยมุมเนี้ยมุมขวาติดเนี้ยเนี่ยบนเนี้ย
มากูได้ละระเบิด
กูโดนเนี่ย
เฮ้ยมันปาสโมกเว้ย
กูนี่แหละปา
เหมือนมึงเหวออ่ะ
กูได้ระเบิดควันไหนเฮีย
จริง
เอ้ยงั้นเดี๋ยวกูปายาวช่วยมันหน่อย
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
เออ
นี่
ปลาหลอกปลาหลอก
เผื่อแม่งกระโดดลงมาเนี่ยกลัวยา
เออปลาหลอกปลาหลอก
งั้นเดี๋ยวกูทำเป็นขับรถไป
อันแน่อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
สุดแล้วมันอยู่มุมตรงกูน่ะ
เฮ้ยไอ้วะ
รถคันนี้มันขับแต่บ้านได้วะ
ฮัลโหลนายฮัลโหลนายบนหลังคา นายอยู่ทั้งวันเลยไง ฮัลโหล
มันยังไม่ตายอีกเหรอวะ
เออ
เป็นไง เป็นไง
คุยเราแม่งโคตรเสียเวลากับไอ้เชี่ยเนี่ย
เว้ยกูมาลูกเดียวหายเลย กูไม่รู้ด้วยอยู่ตรงไหนอะเอาจริงกูไม่รู้เฮียอะไรสัตว์
จริง
เชยเอ้ยกูไม่รู้ที่อะไรแล้ว
เออไอ้เฮียบรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้ว
เออเราไปอยู่บนนี้ดีกว่าว่ะน้ำพุ
พามาเล่นกลางวง
ไปลุย
ไอเพลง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 
ไปหาพวกแม่งอ่ะ
เฮ้ยกูแรงรถกูแรงรถกูแรงขับได้ทุกอย่างละกาวดิ
เฮ้ย
ไอเพลง
จอดนี่ก็ได้จอดนี่
ไอเพลงรถมันจะระเบิดได้เฮ้ยรถมันระเบิดได้
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
จอด
กูลงเลย น้ำมันเห็นยัง เอ้ายิงกูยังไหนอะ
น็อกซะมึงไอ้ห่าเอ้ย
สิงเขาแม่งดีไอ้ตัวนึงอะ
มาแตะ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  โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูจะช่วยมึงยังไง
ล้างมันมาแล้ว
โอ้โห บูไอ้บู
อยากช่วยกู
ไอ้เหี้ยบูแม่งจ้วงจ้วงจ้วงเลยเห็นแม่เอ้ยสโมกเลยนะปามึงว่างปามึงปาก่อนเลย เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้โหเหี้ย
นี่ไง
ไง
ระเบิดน้ำพุ่งเลย
ฉันบอกคุณแล้วนะคุณชัชชาติ
แตก
ถ้าคุณมาช่วยฉัน
โอ้ยเหี้ย ไอ้มาร์คเอาดิ มึงเอาแม่งดิไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยไอ้มาร์ค
อุ้ยแป๊บนึงได้ยินเสียงซ้ายตัวนึง
เฮ้ย
ก็ไอ้เหี้ยนั่นแหละฟาร์มชิวเลยแล้วเบิดไปดิตรงสโมกอ่ะมึงเอาแม่งเลย
มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา
โอ้โหเล่นต่อเพื่อน มาร์คจังหวะนี้แหละ
อะไรวะ อุ้ยแป๊บนึง
เอาดิ ไอ้มาร์คไอ้เหี้ยเอ้ย มีระเบิดปะสมองสโมกอ่ะอีใช่มาใจเย็นดิ
เฮ้ยนะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ภูมิยาทางซ้ายไอ้มาร์ค
เออไอ้เหี้ยเห็นปะ
ไม่ใช่กูโดนปิดสองทางเลยใช่ไหมปิดสองทาง
เหี้ย1-1อะไรเนี่ยว่ะถามจริง
ได้แบบ
เนี่ย